สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแทมมี่ วันนี้นะคะเราจะมากินยำ ยำปู ยำกุ้ง ยำหมูยอ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ ซึ่งเราทำรวมมาในจานเดียวกันแล้ว ซึ่งพี่ก็ซื้อมาจานละหมื่นแล้วเออ หยอกหยอกหยอกทำเองนะเนี่ย เป็นไง น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันเลยนะ ใครที่ยังไม่ทานข้าวก็ไปหาข้าวมาทานพร้อมเราได้เลยนะเนี่ย แบบยำแซ่บๆเลย โอ้ กับเฟรนช์ฟรายนะ อืม ซึ่งเราไม่มีโต๊ะนะ เราก็ต้องได้ถือกินอย่างนี้ เพราะว่า เราถ่ายอยู่ในป่า ป่าหิมพานต์ <laughs> ป่าลึกลับนะครับ นี่กุ้งตัวโตด้วย อืม อย่างแซ่บทุกคน อืม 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 ดู ดู สดน้ำก่อน อืม แซ่บไม่ไหว นี่ดูปูของเรานะ อืม แซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้องใครยังบ่กินข้าวก็มากินนำกัน แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บอีหลี นัวหลายๆ อืม นี่ กุ้งอะ กุ้งตัวโตๆ อืม ซดน้ำ อือหือ มันแซ่บอะไรแบบนี้วะ แบบคัก ขออภัยเสียงรถด้วยนะ ถึงเราจะอยู่ในป่าแล้วก็มีรถวิ่ง เพราะว่ามันไม่ใช่ป่าของแท้นะครับ อืม อืม แซ่บแห้ง อืม เสียงเครื่องบินพร้อมบัดทีนี้เอา เอาเข้าไปสู อืม หมูยอ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านเนาะ รักษาความปลอดภัย ไม่ออกไปเพ่นพ่านนะ เดี๋ยวติดโควิด อืม เผ็ด เผ็ดนะทุกคน น้ำตาแตกเลย อยู่ อืม นัวขนาดขามันเนี่ย อืม แซ่บคักยำบ่ได้พี่น้อง มันแข็ง แข็งคัก เบิ่งข้อยสิกวดกระดองมันให้เบิ่ง มันบ่มีหยังดอกพี่น้องกระดองมัน ตำยั่วๆจ้า กินจนสิเบิดแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อื มันนัวอะไรอย่างนี้ อือหือ ยิ่งกระดองมันนะเนี่ย สุดยอด โอ้โอ้ความความความ เกือบความพี่น้อง เฮ้ย กินยากกินซ่าเนาะ มีมือเดียวนี่ก็ได้ หาขวามันเนี่ย อืม แซ่บ แซ่บแฮง ข้อยกินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อ ข้อยกินเรียบร้อยบ่เป็น อืม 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 เอ้ย คำนี้มอบให้พี่น้องเด้อ มากินนำกัน อือหือ อืม ซดน้ำจักบาทกันนะ มันสิส่วง อื้อหือ สวงบะ สวงบะ อือหือ สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะ เบิ่งแต่ตอนกินก็พอ มันสิน่าเบื่อ แม่น เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ มา อื้อหือ อืม แซ่บที่สุดในโลกพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองกินเองนี่ล่ะแซ่บหลาย อืม เพิ่งค่อยสิสดกระดองมัน อือหือ อืม อืมไม่มีคำบรรยายใดๆ อืม อืม เอามือหามือหยุม หยุมแล้วก็ใส่ปาก